สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำไส้กรอกอีสาน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่มันจะดูยุ่งยากตรงที่เราจะต้องมามัดไส้กรอกแค่นั้นเองค่ะ เมนูนี้สามารถทำขายได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะละมังผสมมาเลยค่ะ ใส่หมูบดปนมันลงไป 500 กรัม ข้าวสวย 400 กรัม วุ้นเส้นสด 100 กรัม สามเกลอค่ะ อันนี้ได้จากการตำรากผักชี 2 ราก กระเทียมไทย 35 กรัม พริกไทยเม็ดสีขาว 10 กรัม ตำรวมกันนะคะ เรียกว่าสามเกลอ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ต่อด้วยเกลือป่น 1/4 ช้อนชา ผงปรุงรสรสหมู ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้มือเคล้าผสมให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปล้างไส้หมูเลยค่ะ อันนี้วิใช้เป็นไส้หมูหมักเกลือ ซื้อมาจากตลาดสดนะคะ หรือว่าใครจะสั่งในแอป Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ เราล้างเอาเกลือออกก่อนค่ะ พอเกลือออกไปหมดแล้วเนี่ยก็ให้เราล้างไส้ใน โดยการสวมเข้าไปในก๊อกน้ำแบบนี้นะคะ เราก็เปิดน้ำไหลผ่าน พอน้ำไหลผ่านได้สักประมาณ1 นาทีแล้วก็ลูดค่ะ ลูดออกแบบนี้นะคะ ลูดล้างข้างในออก แล้วก็สวมเข้าไปอีกค่ะ เปิดน้ำไหลผ่านอีก ทำแบบนี้สักประมาณ3 รอบนะคะ ไส้ของเราจะได้สะอาด แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น นี่ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ถ้วยไว้ แล้วก็ไปเริ่มอัดไส้กรอกกันได้เลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตัวนี้เลยค่ะ กระบอกอัดไส้กรอก วิสั่งออนไลน์มานะคะ ราคาอยู่ที่100 บาทค่ะ นี่เปิดฝาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็อัดตัวไส้กรอกของเราเนี่ยที่เราหมักผสมไว้ลงไป ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ พอเต็มแล้วก็ปิดฝาค่ะ หมุนให้แน่นสนิท แล้วก็เอาไส้ที่เราล้างไว้มาได้เลยค่ะ มัดปลายก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขมวดมัดปลาย อันนี้คือปลายนะคะ อยู่ในส่วนก้นค่ะ มัดให้แน่นเลย แล้วเราก็เอาส่วนบนนะคะ มาสวมลงไปที่กระบอกอัดไส้กรอก สวมเข้าไปแล้วก็ดึงดึงดึงเข้ามานะคะ จนสุดเส้นเลยค่ะ นะคะ ดึงดึงเข้ามา ดึงเข้ามาให้สุดเส้นเลย นี่ค่ะ ดึงเข้ามาสุดเส้นแล้วก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราเริ่มดันเลยนะคะ อัดไส้กรอกลงมาเลยค่ะ มือก็ดึง มือก็ดึง ดึงให้ไส้ของเขาเนี่ยเริ่มล้นมานะคะ แล้วก็อัดไส้กรอกลงมา ปื๊ด ปื๊ด แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ไส้ยังไม่หมด แต่หมูหมดนะคะ หมูหมด ตัวไส้กรอกหมด ก็ตักเข้ามาค่ะ ตักใส่กระบอกอีกให้มันเต็มกระบอก พอเต็มแล้วเราก็อัดต่อเลยค่ะ มาดันมาค่ะ ดันมา นะคะทำแบบนี้จนสุดเส้นจนหมูหมดเลยค่ะ ถ้าเส้นไม่พอก็เอามาอีกเส้นหนึ่งนะคะเพราะว่ามีอยู่2เส้นค่ะไส้ที่ล้างเอาไว้ นี่ค่ะสุดเส้นแล้วไม่ต้องมัดปลายด้านบนนะคะปล่อยไว้แบบนั้นเลยค่ะไม่ต้องมัดนะเราจะมัดแค่ก้นเท่านั้นก่อนที่เราจะยัดไส้กรอก ทีนี้เราก็ใช้เชือกค่ะใช้เชือกมัดไส้กรอกนะคะมามัดเป็นลูกตุ้มได้เลยไปหาซื้อที่ไหนก็ให้เราบอกแม่ค้าได้เลยค่ะว่าซื้อเชือกมัดไส้กรอกนะคะ วิธีการมัดก็แบบนี้เลย ดูและทำตามได้เลยนะคะตรงนี้เราใช้วิธีการมัดค่ะมัด2ทบเลยมัดปลายตัว2ทบ ให้แน่นๆเลยค่ะ เอากรรไกรตัดส่วนเกินทิ้งนะคะ พอส่วนต่อไปดูวิธีนะคะดึงมาแล้วก็จับม้วนค่ะจับม้วน2ทีแค่นี้เอง ต่อมาก็ดึงอีกแล้วก็จับม้วน2ที นี่นะคะ ได้แบบนี้ ดึงมาอีกค่ะดึงมาขยับขยับนะคะอย่าให้มันตึงเกินนะเดี๋ยวไส้แตกนะ ดึงมาจับม้วน2ที นี่แหละค่ะสาเหตุที่เราไม่มัดปลายนะคะไม่มัดปลายด้านบนก็เพราะแบบนี้แหละเราจะต้องคอยขยับไม่ให้ไส้กรอกเนี่ยมันตึงเกินไปเพราะว่าถ้าตึงไส้มันก็จะแตกใช่ไหมคะ มัดไปเรื่อยๆเลยนะคะจนสุดเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะพอทำเสร็จหมดแล้วก็จะได้แบบนี้สูตรนี้ได้ทั้งหมด45ลูกนะคะ ได้แบบนี้แล้วให้เรานำไปผึ่งลมหรือว่าตากแดดเป็นเวลา6ชั่วโมงแต่ว่าถ้าใครชอบให้มันเปรี้ยวมากๆก็สามารถผึ่งลมไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะแล้วจึงนำมาย่าง ครบเวลาแล้วนะคะอันนี้วิตากแดดไว้แค่6ชั่วโมงค่ะก็จะเปรี้ยวไม่มากนะคะเปรี้ยวนิดหน่อย แห้งนะคะดูนะคะผ่านการตากแดดมาแล้วผิวก็จะแห้งๆแบบนี้ นำไปย่างได้เลยค่ะวันนี้วิใช้เตาไฟฟ้านะคะตอนนี้เตาร้อนได้ที่แล้วค่ะก็เอาขึ้นมาย่างเลยนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะใช้ไฟอ่อน วางในลักษณะขดม้วนอย่างนี้ค่ะจะได้ประหยัดเนื้อที่ ย่างไปเรื่อยๆนะคะพลิกกลับด้านพลิกไปพลิกมาให้เขาเหลืองให้ทั่วค่ะให้สุกให้เหลืองให้ทั่ว ถ้าของใครมีลักษณะเหมือนกับว่ามันจะพองมากเหมือนกับมันจะแตกอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นมาคอยแทงได้นะคะมันจะได้มีรูระบายค่ะไส้กรอกของเราจะได้ไม่แตกแต่สำหรับที่วิย่างวันนี้ก็ไม่มีแตกเลยนะคะก็เลยไม่ได้เอาไม้มาจิ้ม เนี่ยค่ะย่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองได้ที่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะให้เรานำขึ้นใส่ถาดได้เลย นี่นะคะสวยมากๆค่ะ เหลืองสวยพองสวยน่ากินมากๆเลย กลิ่นก็หอมนะคะ นำไปหั่นจัดใส่จานได้เลยค่ะ เวลาหั่นเราก็ระวังเส้นด้ายด้วยนะคะ เอาเส้นด้ายออกไปให้หมดนะ หยิบใส่จานแค่เฉพาะตัวไส้กรอกนะคะ เส้นด้ายไม่ต้องให้มันติดไปนะคะ ระวังด้วยค่ะ ผักที่ใช้รับประทานคู่กับไส้กรอกก็จะเป็นพวกขิงดอง พริกขี้หนูนะคะ แตงกวา อะไรพวกนี้ค่ะ ขิงดองนี่นิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ทำขายเนี่ยก็จะต้องมีขิงดองด้วยนะคะ ลูกค้าชอบมาก ลองชิมดูค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ความเปรี้ยวก็กำลังดีเลยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูเลยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แค่เรามัดไส้กรอกให้เป็นแค่นั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้วิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ